สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง นี่ นอนมวนเลยเนาะ นี่ ได้ยินเสียงตึงๆต่างๆครับ เพิ่นเฮ็ดอีหยัง เสียงตึงๆต่างๆตึงๆต่างๆอยู่ อ๋อเพิ่นขน แบบมาครับ ก็ว่าเสียงหยังตึงๆต่างๆอยู่ เป็นแบบนะครับ นี่ เออ ฟ้าเสาต้นเดียวก็สินอนได้ แบบให้เช่า ทีมงานบ่ปากบ่เว้าครับ
เว้าบ่ออก
บ่ <laughs> หยังสิเว้าบ่ออก
ปวดแข็ง
เว้าบ่ออกพู้นนะ มื้อหนึ่งนี่ ทั้งหมดนี่เคยนับบ่ว่ามัดลวดไปจักโต อาจสิมีโชคก็ได้เดะ บ่ลองนับเบิ่ง จักร้อยเส้น สังเกตมือครับ ถุงมือกับบ่ใส่ สายลุย สายลุยไม่คุยให้เสียเวลาเขาวะ
งานเหล็ก
งานเร่ง ย่านฝนตกห่ำบ่
บ่อย่าหนาวบ่ได้ ยกให้หน่อย
หัวหน้าบ่ด่าดอก
ฝนมาตกดอกเศร้าตกละ
จับเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลามีคนพูดบอกว่าฝนเซาตกแล้วนี่ ไม่นานมันก็จะตก
โยม บ่
โอ้ มาอีกแล้ว
บ่เอาเด้อนางมันมืดจะสำรวจดัง
ปื๊ด เหล็กสามเซนพี่น้อง อืม
งอแงเลย
มีการใส่ก้างอีก
เอื้องอแงจัง
คือใส่เหล็กเพิ่มมันเหล็กมันเหลือหลายบ่
บ่จ้ะ เป็นในแบบแต่มีเหล็กเสริม
บ่ คุณนะเบิ่งทีละ มาตรฐานครับ เบิ่งแต่เหล็กคานกะ เตรียมรับน้ำหนักนะครับ คาดการณ์ว่า ห้าปีสิบปีข้างหน้าประเทศไทยสิมีแผ่นดินไหว เกิดขึ้นนะครับ ป้องกันการสั่นสะเทือน เอ้ยใส่เหล็กพี่น้องเบิ่ง เมื่อนั้นได้ยินข่าวว่าแผ่นดินไหวอยู่บุรีรัมย์ นี่ ศรีสะเกษก็เป็น
เอาเอาเอื้อยน้องสีซอยดอกบอก
พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ มีถิ่นภูเขาไฟ
ออกไป
มีถิ่นใน โบราณ
เอาคืองอแงเถอะวะ
ปราสาท
หัวแหงจ้อย
บุรีรัมย์มีภูเขาไฟมันก็เลยแผ่นดินไหวนะครับ สมัยโบราณ เอ้าแล้วเลยติ ไปเลยอาดลาดไหม
พี่หมู อะไร ต้องตัวนี้ก่อน
อ๋อเพิ่นเหลืออยู่ ยังบ่แล้ว
เลยปะ วะ อืม
เสริมเหล็ก รุ่นเสริมเหล็กนะครับ เบิ่งพี่น้อง ปื้ยเสริมเหล็กไหม ปุด เสริมเหล็กคานครับ คุณนะ ตั้งแต่คานกินขาดแล้ว <coughs> ขนาดคานนะครับ เสริมเหล็ก เหล็ก เหล็กใหญ่ส่ำนิ้วชี้ สูง เป็นฟุต ขนาดความสูงเป็นฟุตเลยนะครับ เบิ่ง คุณภาพครับ ทีมงานนี่ ทีมงานคุณภาพ อากาศดีครับ บ่แดด นั่งมัดได้หมดมื้อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาในเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ